วันนี้ผมมาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz นะฮะผ่านทางเว็บไซต์นะครับในมือถือก็ได้นะครับหรือว่าใน พี ซี ก็ได้ครับเพราะว่าเราใช้ indicator ตัวเดียวคือเส้น SSMA8 นะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับเพื่อนครับถ้าเกิดแท่งสีแดงอยู่ใต้เส้นสองแท่งติดกันให้ทายแดงนะครับแต่ถ้าเกิดสีเขียวติดกันสองแท่งอยู่บนเส้นให้ทายเขียวท่านเองนะครับเราจะใช้สองแท่งเป็นเงื่อนไขในการทายนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะเทรดให้ดูขำๆประมาณสักสาม win ก็พอนะฮะคลิปจะไม่ยาวเกินไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูฮะเรารอดูก่อนนะฮะแท่งแดงไม้ที่หนึ่งครับแท่งที่สองครับเราจะลองแท่งที่สามนี้นะครับอ่ะลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ สูตรนี้เล่นผ่านมือถือได้นะครับ ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยหนึ่ง win นะครับอ่านะฮะเหมือนชะลอให้เราได้ตังค์เลยนะครับอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็เข้าทีละไม้ก็ได้ครับครับไม่ต้องรีบร้อนฮะเอานี่เป็นบราซิลแล้วกันนะลองดูซิอ่ะเขียวติดกันสองแท่งทายเขียวนะครับ ช่วงนี้ยังเป็น sideway รัวๆเห็นไหมครับ ยังเป็น sideway รัวๆเลยนะฮะอันนี้ก็ได้ครับ ได้ไหมฮะ เขียวหนึ่งเขียวหนึ่งอ่ะสองต้องสองแท่งนะเพื่อนนะต้องสองแท่งนะครับ อ่ะสองแท่งแล้วครับเดี๋ยวผมเล่นมีที่สองนะครับ ไปเลยครับพี่น้อง ได้ไหม ถ้ายังไม่ได้นะครับเราแก้นะครับเราต้องไปไม้สองต่อนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องสินทรัพย์เดิมนะฮะ เราไล่ดูครับรอมันเข้าเงื่อนไขนะครับ อันนี้ฮะเข้าเงื่อนไขครับไม้สองเลยครับ ลงไปเลยครับ อันนี้นะฮะ win ที่สองของเราครับมาไหมลงมานี่ได้แล้วฮะ win ที่สองนะครับเห็นไหมฮะ เราไม่จำเป็นจะต้อง เล่นสินทรัพย์เดียวนะฮะดูเข้าเงื่อนไขตามได้เลยครับเพื่อนครับ อ่ารอดูฮะอันนี้ win สุดท้ายนะอีกสัก win หนึ่งแล้วกันนะครับ เล่นสาม win นะฮะให้พอเป็นแนวทางให้เพื่อนดูนะครับ อ่าแดงติดกันฮะเดี๋ยวผมว่าจะทายแดงต่อเลยกันฮะ อ่าลองดูครับกลัวคลิปมันยาวไม่ใช่อะไรครับ ลงมา นี่เรียบร้อยครับสาม win แล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะแท่งติดกันสองแท่งครับทายแดงนะฮะสำหรับให้มันอยู่ใต้เส้นนะครับอยู่บนเส้นสีเขียวติดกันสองแท่งทายเขียวเท่านั้นเองนะครับใครไม่มั่นใจนะฮะแนะนำว่าให้ทดสอบผ่านบัญชีทดลองก่อนนะครับ